เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าความเชื่อเป็นสิ่งที่กำหนดชีวิตของคุณทั้งหมด 100% คุณสร้างความจริงจากชีวิต ของชีวิตด้วยความเชื่อของคุณ แล้วสิ่งที่ผมสอนวันนี้นะครับเป็น ฟิสิกส์แห่งการสร้างความจริง แห่งฟิสิกส์แห่งการผลิตความจริงในชีวิตของคุณนะครับ เป็นควอนตัมฟิสิกส์เป็นฟิสิกส์ที่ก้าวหน้าที่สุดเป็นวิทยาศาสตร์ที่ก้าวหน้าที่สุด แล้วสิ่งนี้เพราะ ข้อแรกที่คุณจะต้องรู้คือ คุณผลิตความจริงตามความเชื่อของคุณ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าคุณเชื่อว่า แล้วคนส่วนใหญ่เชื่อแบบนี้ด้วย ถ้าคุณเชื่อว่าการทำงานหนักถ้าจะสำเร็จต้องทำงานหนัก ถ้าจะมีความสุขต้องทำงานหนัก หรือถ้าคุณเชื่อว่า ได้อย่างมันต้องเสียอย่าง มันไม่มีใครหรอกที่ได้หมดทุกอย่าง ถ้าคุณเชื่อแบบนั้น คุณจะได้แบบนั้นเลย แล้วคุณพอคุณเชื่อแบบนั้น พอคุณได้หนึ่งอย่าง คุณจะเริ่มมองหาแล้วว่าฉันจะเสียอะไรไปวะ พอคุณเริ่มรวยขึ้นมามีเงินมากขึ้น คุณจะเริ่มมองหาแล้วว่า ฉันจะเสียอะไรไปวะ นั่นไม่ใช่วิธีการใช้ชีวิตนะครับคนคุณเข้าใจผิดแล้ว แล้วผมเป็นหลักฐานตัวเป็นๆนะครับ ให้กับทุกคนที่ว่าทำยังไงถึงจะมีได้ทุกอย่าง ทำยังไงถึงจะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในทุกด้านได้ แล้วจริงๆ ผมจะบอกว่า มันง่ายกว่าที่คุณคิด อย่างแรกเลยเปลี่ยนความเชื่อ ข้อนี้ข้อสำคัญ แล้วพอคุณคลิกนิดเดียวนะว่าพอคุณเปลี่ยนความเชื่อนิดเดียวนะ มันเหมือนชีวิตคุณเปลี่ยนมันเหมือนขยับภูเขาอะคุณเห็นภูเขาอยู่ข้างหลังไหมมันเหมือนขยับภูเขาไปทั้งอัน เพราะว่า เรื่องอะไรที่มันหนักๆออกไปหมด เรื่องอะไรที่มันสำเร็จยากๆมันสำเร็จง่าย เพราะว่าคุณแค่เปลี่ยนเรื่องเล็กๆเรื่องเดียว นั่นคือเปลี่ยนความเชื่อ แล้วมีความเชื่อเยอะแยะมากมายนะที่คนส่วนใหญ่มันบล็อกเขานะ แล้วผมบอกได้เลยว่าถ้าเกิดคุณเชื่อว่าคุณต้อง earn it earn it หมายความว่าจะต้อง ทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะได้คู่ควรกับความสำเร็จนั้น คือคุณมาผิดทางละ คุณก็จะได้แบบนั้นเหมือนกัน คุณไม่ได้จำเป็นต้อง earn it มัน earn ภาษาอังกฤษแปลว่า ต้องทำงานหนักนะถึงจะได้สิ่งนั้นถึงจะคู่ควรกับสิ่งนั้น แต่ว่า คุณสามารถที่จะ เป็นสำเร็จแบบ คิดคนละแบบ ถ้าคุณเปลี่ยนความเชื่อแค่นี้เองนะครับ คุณสามารถที่จะได้ความสำเร็จแบบง่ายได้ ผมเป็นคนแบบนั้นเลยนะครับ คือผมเชื่อว่าผมจะประสบความสำเร็จแบบสบายได้ แบบให้คนเข้ามาหา แบบไม่ต้องง้อลูกค้า แบบเปลี่ยนชีวิตคนอื่นทั้งประเทศ แบบสร้างคุณค่าแบบที่ไม่เคยมีใครสร้างมาก่อนในประเทศไทย ผมตั้งจิตแบบนั้น ผมก็ได้แบบนั้น คุณก็ได้แบบนั้นด้วยกันได้เช่นกันนะครับ ผมอยากจะสอนเรื่องแบบนี้เนี่ยให้กับทุกคนนะเป็นความสัตย์จริง ในเรื่องของการ5สิ่งที่เปลี่ยนเล็กๆ5สิ่งที่เปลี่ยนเล็กๆแล้วคุณจะได้ ได้ความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ผมมีคอร์สชื่อว่าขยับภูเขา คอร์สชื่อว่าขยับภูเขาด้วยปลายนิ้ว หมายความว่ามี 21 อย่างนะครับ 21 อย่าง จริงๆในคอร์สจะให้เยอะกว่านั้นเยอะนะครับ แต่ว่าเอาจำกัดไว้ที่ 21 อย่างก่อน เดี๋ยวจะรู้สึกหนักเกินไปนะครับในนั้นจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย มีอะไรที่บอกว่าคุณจะว้าวตลอดทางนะครับ แล้วคุณบอกว่า เฮ้ยฉันไม่รู้เรื่องนี้ไม่ได้ยังไงนะครับคนไทย จะต้องรู้เรื่องนี้ ผมอยากจะสอนไว้เป็น จารึกให้กับประเทศไทยนะครับ ตอนนี้คอร์สนี้ยังอยู่ในช่วงราคาโปรโมชั่นนะครับ อยู่ในราคาจาก 30,000 บาท ผมให้ราคา 9,900 บาทนะครับคอร์สชื่อว่าขยับภูเขาบอกทีมงานของผมเลย เรียนพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ เป็นคอร์สออนไลน์อย่างเดียวนะครับ เรียนพร้อมกันทั่วประเทศ 12 เดือน 12 12 ธันวาคมนะครับ 12 ธันวาคม แล้วก็ ถ้าใครอยากจะเข้ามาดูไลฟ์นะครับใครอยากจะเข้ามาดูไลฟ์ หมายความว่าเข้ามาดูการอัดคอร์ส สดเลยนะนั่งปะทะหน้าของผมเลยนั่งหน้าสุดของผมเป็นเรียกว่าเป็นซูเปอร์ VIP นะครับ ซูเปอร์ VIP ตอนนี้ราคาเพิ่มอีกแค่ 9,900 บาทนะครับเพิ่มอีก 9,900 บาท คุณได้เข้ามาดูเป็นซูเปอร์ VIP นั่งปะทะหน้าผมรับแค่ 5 คนเท่านั้นนะครับ แล้ว บอกได้เลยว่าได้มาเป็นซูเปอร์ VIP คุณจะได้เห็นการกระบวนการทำงาน กระบวนการสอน กระบวนการที่ ทำยังไงที่จะสอนได้ผล แล้วก็คุณจะได้ไปทำเองได้ด้วย แล้วก็ได้รับสัมผัสพลังงานแบบแท้จริงนะครับ โอเค แต่ถ้าเกิดใครมาไม่ได้ก็เรียนออนไลน์ได้นะครับ ไป ทวนนะครับ เป็นราคาออนไลน์ 9,900 บาทนะครับ ถ้าใครอยากจะเข้ามาดู สด VIP นะครับ Super VIP เข้ามาดู 3 รอบนะ3อัด 3 วันเสร็จนะครับ ก็เพิ่มอีกแค่ 9,900 บาทนะครับสำหรับ 3 รอบ โอเคนะครับ ทุกคนก็ขอบคุณมาก เดี๋ยวเราจะพาเดินดูต่อนะ ใครสนใจรีบลงทะเบียนนะครับ แล้วก็อย่าลืมแพ็คคู่ร่วมกับมาเจอตัวผมวันที่ 7 ธันวาวันเกิดผมพอดีวันเกิดที่ 54 นะครับ เอ้ยวันเกิดที่ 24 นะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่คิดว่าผมเรียนอยู่ที่นี่ นะครับก็ วันเกิดที่ เพราะชื่อว่า วิชาของโลกนะครับถ้าซื้อเป็นแพ็คคู่ยิ่งได้ราคาดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ